สวัสดีค่ะ ไอค่ะ วันนี้ไอจะมาสอนวาดโครงหน้านะคะ ไอขออนุญาตสอนแต่ผู้หญิงนะ เพราะว่าผู้ชายไอวาดไม่สวยนะคะ อย่างแรกก็ไปเตรียมกระดาษก่อนเลยค่ะ วงกลมขึ้นมาหนึ่งวงนะคะ แล้วก็ผ่ากลางลงมาค่ะ จากนั้นก็วาดโครงหน้าลงมาค่ะ ไออธิบายไม่ถูกเหมือนกันนะ วาดลงมาแล้วก็ยึกเข้าเป็นคางนะคะ เป็นกรามแล้วก็คางลงมานะ เดี๋ยวไอจะวาดเข้มๆให้ดูนะคะ มองไม่ค่อยเห็นด้วย วาดวงกลมสามวงนะคะ วงตรงกลางเนี่ยเป็นเว้นช่องว่างนะ ส่วนสองวงข้างๆเป็นตาค่ะ ไอจะลบออกก่อนนะ แล้วจะวาดให้ดู การวาดตาเนี่ย ไอจะวาดกลมใหญ่บนหัวก่อนใช่ไหม แล้วตรงปลายของวงกลมอะค่ะ ไอจะขีดเป็นเส้นตรงแบบนี้ไว้สำหรับดวงตานะ จากนั้นลงมาอีกนิดนึงเป็นจมูก ลงมาอีกนิดนึงเป็นปากค่ะ การลงมาเนี่ยมันจะเท่ากันนะ แบ่งเป็นสามส่วนบนใบหน้าอะไรแบบนี้ค่ะ ถ้าอยากให้สอนวาดตาจมูกหรือปากแบบละเอียดนะคะ ก็เดี๋ยวจะมีคลิปหน้าให้นะ ถ้ามีคนขอนะคะ ตอนนี้จะสอนวาดเป็นหน้าก่อนนะ จะเห็นได้ชัดเลยว่าจะแบ่งเป็นสามส่วนในหนึ่งหน้านะคะ ประมาณนี้ ฝึกวาดบ่อยๆเดี๋ยวจะชินมือเองค่ะ เราจะสามารถวาดวาดได้โดยไม่ร่างเลยค่ะ ปกติไอก็ไม่ร่างนะคะ เพราะว่ามันชินมือไปแล้ว ถ้าได้ร่างเนี่ยมันก็จะงงค่ะว่า เอ๊ะ มันเคยอยู่ตรงนี้ใช่หรือเปล่าแบบนี้ค่ะ จากนั้นวาดหูค่ะ หูเนี่ยจะอยู่ในระยะตานะคะ ตาถึงอะไรนะ ปลายจมูกค่ะ แต่ในภาพในคลิปเนี่ยไอวาดเล็กไปหน่อยนะ ความจริงวาดใหญ่กว่านี้นิดนึงก็ดีค่ะ จากนั้นเป็นขั้นตอนการลงเงาค่ะ ไอมีไอเทมพิเศษก็คือที่เกลี่ยสีค่ะ เป็นอะไรที่ดีมากเลยนะสำหรับคนที่วาดดินสออ่ะ ต่อไปเป็นปากกาขาวค่ะ ไอจะชอบไปจุดตรงตา จมูก แก้ม แล้วก็ปากนะคะ ให้ดูวาวๆ มีมิติมากขึ้น ต่อไปเป็นการวาดด้านข้างค่ะ ไอจะวาดแบบนี้นะ ผ่า ผ่ามาแบบ สี่สิบห้า องศาอะ เป็นผ่ากลางที่แอบๆหน่อย อธิบายไม่ถูก ตายละ การผ่ากลางเนี่ยจะช่วยในการกำหนดจมูกแล้วก็ปากได้มากเลยนะคะ ก็จะวาดจมูกตรงผ่ากลางนั่นแหละค่ะ แล้วแต่ครั้งนะ ไอจะวาดตามอารมณ์มากเลย บางครั้งก็วาดจมูก บางครั้งก็วาดปาก แล้วแต่ครั้งว่าจะวาดอันไหนก่อน การวาดตาเนี่ยก็เหมือนกับการวาดตรงกลางเลยค่ะ เอ้ย วาดหน้าหันตรงอะค่ะ แบ่งเป็นสามกลมๆนะคะ แล้วก็เลือกกลมๆด้านขอบสองข้างนะ ไอวาดหน้าหันข้างไม่ได้จริงๆค่ะ เดี๋ยวดูเลยนะว่าจะเป็นยังไง ขอไม่อธิบายนะคะ เพราะไม่สวย โอเค ช่างมันเถอะเนาะ หน้าหันข้างช่างมัน อย่าไปยุ่งกับมันเลยพอละ ให้ดูเป็นประมาณนี้นะคะ หน้าหันข้าง โอเคค่ะ เดี๋ยวไอจะเกลี่ยสีอีกนิดหน่อยนะ นี่ก็เสร็จแล้วค่ะ การวาดโครงหน้าของไอนะคะ รวบรัดไปหน่อยแต่ว่าไม่เป็นไรเนาะ ดูวิธีการวาดไปก่อนนะคะ คลิปต่อไปเนาะ บอกว่าวาดร่างกายหน่อยค่ะ ตุยแน่ๆ นี่เป็นการวาดของไอที่วาดลง TikTok ค่ะ ถ้าใครติดตามอยู่ก็จะเห็นนะคะ ทั้งหมดเนี่ยวาดลง TikTok หมดเลย บ๊ายบาย